จ้า
เจ้ายอดบุญกฐินแม่หอย เจ้ายอดบุญกฐิน
สาธุสาธุ
จะไปขอเป็นเพื่อนในเฟซได้ที่
อามาลาตามา
แต่ก่อนยังเพื่อนเก่า
ระวังรถระวังรถ
รถตับกระเทยขาสีฟ้า รถตับกระเทยขาสีฟ้าได้จ้า
ที่ไปตอนไหน
ที่ไปเดี๋ยวนี้นะคะ
แม่ออกไปเลยหมดเลย
กำลังไป
แม่หอยพรุ่งนี้แม่หอยไปอยู่บอ
มาจะถ่ายให้
เขามาได้เขามา
ขอฟิลเตอร์นิดนึงครับ
เขามาน้ำแม่
ไม่ได้จะได้ฟังแม่ฟัง
แม่ออกมาข้างหน้ามันมืด นี่
อ๋อโอเคแม่
ขอเอาฟิลเตอร์สักหน่อยอ่าถ่ายกับคุณแม่ หนึ่งสอง เออยิ้มยิ้มสวยๆสิคุณแม่เออเออ ขอขอขออีกรูปหนึ่งขออีกรูปหนึ่ง เออเอาไปเบ๊ปากใส่เขาทำไมล่ะ
เอาอิจฉาลูกสาวโน
เออสวยดูนมสิเห็นไหมล่ะ
นมผลนมบา นมนม
เอาน้ำลำไยก่อนน้ำลำไยให้น้อง
เขาจะไปไหนไปเที่ยวไหนมันแรง
หนูไม่ได้มาเที่ยวหนูมาพับดอกบัวเนี่ยแหละครับ
โอ้พับดอกบัวนะจ๊ะ
เลยคุยรับภูมิดอกบัวเนาะ
เลิศเอาพับเสร็จแล้วเหรอครับเนี่ย
เสร็จแล้วค่ะกำลังจะไป
มาเด้อค่ะมาเด้อค่ะเด้อมาเอาให้มันเบิดเลยค่ะ อยากเนี้ยบานค่ะ
ครับครับ
เดี๋ยวน้ำส้มคุยกันใหม่นะคะ
มามามา
อาลูก เจ้าเลิศเนาะอันเป็นเป็นผู้สาวมาหาเที่ยวตั้งไหนมาพับดอกบัว
เที่ยวอยู่เมื่อวานเมื่อวันก่อนก็ไปอะไรนะแม่ อันปฐมบันเทิงศิลป์
อ๋อ
อันนั้นไปได้กันนะคะ
เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ค่ะ
อะไรกันนะคะ
จ้าสาธุสาธุเอานี่ให้น้อง
สี่แก้วได้เลยค่ะ
สี่แก้วจะหมดเลย
ให้มันเบิดเองหิมา ไม่อยากกลับบ้านแม่คิดฮอดลูกซ้ายแม่แล้ว
ลูกชายไง
เออลูกซ้ายไงบักคู่หลาย
ก็ลูกหิวนมหลักเบิดมือเบิดเบี้ย
เมียนอยู่เอา
ไก่ยังอยู่บอกไก่
แจ็ครอสั้น อายุมาลูก
ยังอยู่
อยากไปหากระจายกันไทยลูกเจ๊หอยนะว่าจันคือได้ไปไทยน้ำกันกินที่ว่างสิ
ได้กำหนดเปิดร้านไหนคะ
ยังไม่มีกำหนดค่ะ
เลิศ
หาสายบุญก่อนค่ะ
ให้เด็กก่อนก็ได้ค่ะ
ไปเอาอันไปผ้าเหนียวก่อน
เอาเป็นอย่างอีก
ก็เป็นนิวเนาะ
เป็นยังอีกไปหานิ้วเป็นอีหยังแม่
ฉันทั้งพ่อก่อนเนื้ออยู่ตับผิด เส้นหนึ่งแล้ว เส้นหนึ่งสำนีหมอมา ยังไม่ได้ไปพาย
ผ้าอะไรบ้าง
ไม่ตายยัง
บ่ตายดอก
ฉันพร้อมแล้วความตาย
อ่ะมันแล้วแต่บ่ตาย
เพราะตายแล้วล่ะกินเด็กเป็นอมตะหลายอยู่
นะฮะ อันนี้
เมื่อใดก็เมื่อนั้นแหละย้ายเขาไปเผาคนไหลแล้วเมื่อใดก็เมื่อนั้นแหละ
ใช่ไหม อันหลอดเรามีไหม
มานี่
แต่มันต้องรอปิดเทอมไง
เอาไปเพิ่นเขาว่าก็สิมาแนมหนาเขาสิว่าคือว่าจะสี่แก้ว
เออ
เพิ่นบ่ออกมาเอาแม่ อันนี้เอาไปแน่น ที่เพิ่นรู้จัก
หมอบอกว่า
หลอดหมดแล้วเหรอ
มีค่ะมีมาหลอดนะคะ เป็นก้อนเนื้อตับ ในเส้นหนึ่งหมอ หมอก็ถามเลยว่ามีอาการอหย่าง
อิ่มบุญเนาะแม่วันนี้อิ่มบุญ
พจิบาพจิบาเอามานานเบิดเถอะสองโถบ่แมนอันนี้โถสุดท้ายแล้วนะคะ มันค่ำแล้วค่ะ
<chuckles>
กับเบิดมือเบิดคำเนาะ
เออ
มีฮอนไม้เสียบจ้ะ
ไม้เสียบลำไยจ้ะ
อันนี้ก็ได้หลายทยายให้บัตรให้คอยหาหน่วยนึง
ใส่
มันสิเบิดแล้ว
เออฝากตักให้หลาย
โซนเอาโซนเอาอีกคนนึง
ลำเอียง
เอามาตื้ออีกก็ได้จ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้มากินลูกชิ้นแล้วไม่เยอะนะเออ
เอาไม่ก็ได้ อะไร
ฉันให้นั่งกินหลังร้านเลย
เอาไปอีกก็ได้ค่ะ
เออนี่ <chuckles>
เดี๋ยว
ไปได้หมดแล้ว
เออหาหามันบ่คะ
มีถาด
มีเอากระถาดนี่ไง
ข้างในเพิ่นก็อยากออกมาอยู่แต่เพิ่นก็ขี้คร้านลุก
อ๋อ
นี่ไงถาดอ่ะ
เออ เราไปแจกเขาไหมล่ะ
เอาไปเยอะกว่าสี่ก็ได้พี่ไปไป
เชิญนะคะ น้ำลำไยนะคะมาเลยค่ะ
น้ำยายฟรีครับน้ำยายฟรีครับ
เอาไปแจก
มาเลยค่ะ น้ำอะไรอร่อยอร่อยอร่อยนะคะ
<chuckles>
อันอันนี้เพิ่นค่ะ เดี๋ยวเฮ็ดให้ไหมค่ะ จ้าจ้า
อะไรครับอะไรครับ
เอาเอาคนละแก้วใช่ไหมคะ
ฉันนำส่งเพื่อนเอามาแจกที่หอนละลายถึงเหมือนเป็นกินแต่ลำไย
อ่าน้ำลำไยเป็นแสบเนาะ ลำไยมันอร่อยเนาะ มันหอมเนาะ
เจ้าลำเอียงนะยายค่อยได้ห้าเม็ดเอง
อหย่างก่อน จ้าพับช่วยกันเลยค่ะ
เข้าเข้าไปพับได้เลยครับพี่
เข้าไปพับได้เลยนะคะ
พับเลยค่ะ
อันนี้นะคะ อันนี้หนึ่งนะคะ
ปีที่แล้วถึงเที่ยงคืนเด้อ
โอ้ปีนี้กับสีเจียงขึ้นคือเก่าค่ะ
รถดอกบัวมาเรื่อยๆเรื่อยๆเป็นคันรถพุ่นนะ
เลิศค่ะเลิศ
ปีนี้หน่อยเด้อนี่
เพิ่นก็เอามาเอามา ลวกทำบุญ
อันขอถาดคืนนึงเด้อค่ะ
เอามาพันหา
เรื่องนั่นก็ได้หมวย
แต่ว่าแป้งวันนี้บ่หลาย
อ่ะเรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยนะคะ
ปีนี้ดอกเบี้ยบ่ดอกบัวบ่หลายคือปีกะกายนี่
จ้ะ เชิญพับดอกบัวฟรีนะคะ
<chuckles>